มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ขอแสงเรื่องรองผุดพองดังร่มโพใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวง จักรี
ประทับใจน้องอาร์มตอนนั้นเขาเป็นนักร้องนำของ โรงเรียนอุตรดิตถ์ที่เข้าแข่งขันชิงช้าสวรรค์ ประทับใจก็คือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่แต่ร้องเพลง ในแนวของลูกทุ่งแท้ๆได้ดีซึ่งมันก็กลายเป็นจุดเด่นของน้องอาร์มที่คนมองเห็นรวมทั้งตัวครูด้วยเขาเลือกร้องเพลงลูกทุ่งซึ่งเป็นลูกทุ่งยากด้วยนะฮะ เพราะสอนคีรีนี่ก็ถือว่าเป็นศิลปินในระดับที่เรียกว่าเป็นตำรับเป็นตำรามีแนวทางมีลูกคอที่อยู่ในขั้นยาก ถ้านักร้องไม่เก่งพอเนี่ยจะไม่กล้าไปแตะเพลงแบบนั้น แต่นี่อาร์มในวันนั้นก็น่าจะอายุประมาณ 16-17 เขาสามารถร้องเพลง เรียกว่าชั้นครูดีกว่า และอาร์มก็ทำได้ดี
น้ำท่วมใต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุกอง เหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคนเพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว เนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้ ถ้าเราทำบุญร่วมไว้ถึงจะยังไงก็ต้องเจอกัน
ที่เลือกอาร์มเพราะว่าอาร์มผ่านรายการชิงช้าสวรรค์มา แล้วก็เจอครูใหญ่มาทั้งนั้น เจอครูรบบุรีรัตน์เจอครูชลธีธานทอง เจอครูสลาคุณวุฒิทุกคนคอมเมนต์อาร์มแบบตรงๆหนักๆซึ่งอาร์มเป็นคนที่ทำการบ้านได้ดี
ฉากแรกที่เข้ามาน่ะมันเจอกันน้อยไปนิด ไม่มีสบตาแล้วอึ้งมองกันเนี่ยแวบเลือดโอ้มันรักกันแล้วหรืออะไรเงี้ยนะครับ
พลังเสียงดีมาก แต่เน้นคำเน้นเนี่ย มันแน่นไปพลังใช้พลังเสียง เสียง ดี แต่ขาดความหวาน
คือคอมเมนต์กลับมาแล้วก็ทำกลับมาแล้วก็ทำกลับมาแล้วก็ทำเนี่ย สิ่งที่ครูคิดตลอดเวลาว่าเราต้องการเด็กเยาวชนซึ่งจะมาสานต่อลูกทุ่งเราเลือกจากคนที่กล้าพัฒนาตัวเองในการร้องเพลง
สนเพ อย่าเพิ่งควางทิ้งพี่คือเพชรจริงมิใช่เพชรเก เมื่อรักพี่แล้วอย่าร่วนอย่าเร นะน้องจ้า
โรงเรียนอุตรดิตถ์ครูชอบฉากเปิดนะครับเปิดที่ตอนในร้อยจะเดินลงมาซึ่งเป็นตัวนักร้องนำอันนี้ทำได้ดีนะฮะทำกลิ่นได้เหมือนเป๊ะนะกริยาบทหรือการร้อยคำ จังหวะมันลงตัวมากนะทำได้ดีนะครับหัวเปิดอันนี้ถือว่าทำได้ดี
วันนี้ร้องหวานมาก วันนี้ทำได้ดีครับ
ก็อยากจะบอกว่า ลูกทุ่งก็คือส่วนหนึ่งของความเป็นไทย เพราะถ้าหากว่าเราเรียกตัวเองว่าเป็นคนไทย อย่างน้อยก็น่าจะมีเพลงลูกทุ่งเป็นพื้นฐานเมื่อเราเรียกว่าเราเป็นคนไทย สิ่งที่มันเป็นไทยก็ควรจะอยู่ในใจเราและเพลงลูกทุ่งก็คือส่วนหนึ่งของความเป็นไทย
เจือยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องดังเพลงมนรักแม่กลองล่องลอยพริ้วหวานสานมา กล่อมสาวงามบ้านอัมพวา มนรักแม่กลองแววมาเหมือนสายธาราแม่กลองรำพัน น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแรงพี่ว่าน้ำแห้ง ให้ฝนแรงเสียยังดีกว่า
สำหรับผลงานของอาร์มตอนนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นเพลงเก่าๆที่อาร์มนำกลับมาร้องใหม่ของคุณครูสอนคีรีศรีประจวบตอนนี้มี2เพลงครับมีเพลงน้ำท่วมแล้วก็ตะวันร้อนที่หนองหานนะครับแล้วก็ตอนนี้มี MV ให้ดูกันแล้ว ครับผม MV ของอาร์มก็จะมีให้ดูทางเคเบิลทีวีต่างๆนะครับแล้วก็ทาง YouTube ครับ
กระหน่ำซ้ำสอง เสียงพายุกองเหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคนเพราะต้องพบกับความยากจนเหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว โอละเนอโอโอโอละเนอ ผู้สาวผู้ไทย ใช่มีแต่ที่เรนู ได้หากและที่ได้หูคือสาวผู้ไทยสกลนคร ครั้งไปเที่ยวงาน
สำหรับเพลงเก่าๆที่อาร์มนำกลับมาร้องใหม่ถ้าถามว่ายากหรือเปล่ายากมากนะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่อาร์มได้ก้าวเข้ามาเป็นศิลปินนะครับแล้วก็นำเพลงของบรมครูนะครับกลับมาร้องต้นฉบับเนี่ยร้องไว้ละเอียดมากตัวอาร์มเองเนี่ยได้นำเพลงเก่าๆนำกลับมาร้องใหม่เนี่ยค่อนข้างจะเก็บรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะการฝึกซ้อมค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันครับแล้วก็ทำเพลงนี้ออกมาให้ดีที่สุด
เที่ยวด้วยกันมนหาสายันโอละเนอหนาวลมที่แดนอีสาน
ครับผม
สวยตระการดอกอ้อบานเป็นทิวขาวโลง
สำหรับเพลงน้ำท่วมเนี่ยอาจร้องยากมากครับผมก็จะเข้าอัดประมาณสักประมาณบ่ายสามอะไรประมาณนี้ครับก็จะออกอีกทีประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ตั้งแต่แรกเลยนะครับอาร์มก็เป็นนักร้องของวงดนตรีโรงเรียนอุตรดิตถ์นะครับเข้ามาแข่งขันรายการชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ทางช่อง 9 นะครับได้รับรางวัล Champ of the Champ นะครับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตน์ปี 2553 จากนั้นอาร์มก็ได้รับโอกาสจากคุณครูเทียมครับซึ่งครูก็ตัดสินอยู่ในรายการด้วยนะครับก็ให้โอกาสอาร์มเข้ามา ทำงานตรงนี้ครับ
วันนี้เลือกเพลงที่จะ เสนอความน่ารัก นะครับมาให้เราได้ดูก็เป็นหนังรักที่ประทับใจครูเทียมมาก
อาร์มก็ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติสาขาการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมปี 2554 เป็นรางวัลที่เราได้รับเลือกจากกรมพระราชวังเลยครับผมแล้วก็ได้รับทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับเป็นทุนศิลปวัฒนธรรมด้วยครับ ตอนเด็กๆอำเกิดมาคู่กับท้องไร่ท้องนาคุณปู่คุณย่าก็เป็นลิเกครับเลยทำให้เราเนี่ย รักเพลงลูกทุ่งรักในการร้องเพลงตอนเด็กๆเนี่ยย่าจะบอกว่าให้ไปร้องเพลงในโอ่งว่ามันจะได้ยินเสียงตัวเองชัดครับผมเราก็เลยลองก้มลงไปในโอ่งแล้วก็ลองร้องเพลงดูก็จะได้ยินเสียงตัวเองชัดแล้วก็สามารถเอาตรงนั้นมาใช้ขับร้องจริงครับ ประกวดเรื่อยๆตั้งแต่เด็กๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็พาเดินสายประกวดจนวันหนึ่งอำได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนอุตรดิตถ์ก็เลยได้โอกาสนะครับตั้งวงดนตรีภายใน1ปีครับก็ได้เข้ามาแข่งขันรายการชิงช้าสวรรค์ด้วยโอกาสตรงนี้ทำให้อามได้มาเป็นศิลปินในวันนี้ครับ เวทีแรกของอาร์มเหรอครับต้องบอกว่าเป็นเวทีที่ ไม่ได้ตั้งใจประกวดด้วยนะครับเพราะว่าข้างบ้านเนี่ยจะเป็นวัดครับพอดีเป็นงานวันลอยกระทงครับผมคุณครูก็เลยถามว่า ลองประกวดดูไหมตอนนั้นยังอยู่ประมาณป.5 ครับผมเรียนอยู่โรงเรียนบ้านวังโป่งลองก็ได้ตอนนั้นคือยังไม่กล้าตื่นเต้นมากๆแล้วก็ขาสั่นตลอดผลในการประกวดครั้งนั้นก็ทำให้อาร์มได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2สำหรับเวทีการประกวดแล้วส่วนมากอาร์มไม่ได้นับนะครับ ก็ประกวดไปเรื่อยส่วนมากก็จะเป็นในจังหวัดต่างจังหวัดก็จะมีพิสุโขทัยพิษณุโลกอะไรอย่างเงี้ยนครสวรรค์อะไรก็ไปบ้างครับ
ฝากดูแลคุณแม่ด้วยนะ แก้วตาของพี่
ตอนแรกทางฝ่ายพ่อเนี่ยก็ไม่ค่อยให้ร้องเพลงเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากลัวจะเสียการเรียนนะครับแต่ว่าตัวอาร์มเองเนี่ยก็พยายามทำให้พ่อเห็นนะครับว่าเราร้องเพลงเราก็ไม่เสียการเรียน ตอนเด็กๆเนี่ยชอบเพลงของพี่แอลยอดรักมากนะครับก็ใช้เพลงของพี่แอลยอดรักสลักใจในการประกวดแล้วก็ตอนมาแข่งชิงช้าสวรรค์เนี่ยก็จะใช้เพลงของ คุณครูสอนคีรีศรีประจวบส่วนใหญ่เลยครับต้องขอบคุณคุณครูนะครับที่โรงเรียนอุตรดิตถ์มากๆนะครับที่ กล้าที่จะนำเพลงของบรมครูมาให้อามร้องและอามก็ถือว่าอามภูมิใจมากนะครับที่ได้ขับร้องเพลงของบรมครูครับ
ฝากดูแลคุณแม่ด้วยนะ แก้วตาของพี่เพราะว่าปีนี้ตัวพี่จะบวช
ตอนแรกก็ไม่มีความมั่นใจนะครับในการมาแข่งขันรอบแรกนะครับแต่ว่าเราได้รับกำลังใจจาก คุณพ่อคุณแม่ทางบ้านรวมถึงแฟนๆชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับให้กำลังใจเราเราก็เข้ามาแข่งขันและก็รู้สึกว่า ครั้งแรกที่ประกวดเสร็จเนี่ย แล้วกรรมการตัดสินว่าชนะนะครับ รู้สึกดีใจมากต้องบอกว่าที่จังหวัดถ้าอาร์มกลับบ้านครั้งใดเนี่ยก็จะได้รับการตอบรับจาก พี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ดีมากนะครับเพราะว่าถือว่าอาร์มเป็นลูกหลานคนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดอุตรดิตถ์เข้ามาแข่งขันแต่ละรอบนะครับสิ่งแรกที่เราได้เลยก็คือความสามัคคีครับทุกคนต้องร่วมมือกันแล้วก็ช่วยกันฝึกซ้อมถึงจะประสบความสำเร็จสิ่งที่ดีที่สุดก็คือได้ความรู้นะครับได้ประสบการณ์จากคณะกรรมการนะครับมาปรับใช้มา ปรับปรุงตัวเองมากเลยครับ
ดูแลแม่ด้วยคนสวยอย่าห่วง3 เดือนลาลวงสวงคงอิ่มรัก เจือยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องดังเพลงมนรักแม่กลองล่องลอยพริ้วหวานสานมา
ต้องบอกว่าการร้องเพลงประกวดกับการร้องเพลงในการเป็นศิลปินอาชีพเนี่ย มันค่อนข้างจะต่างกันนะครับเพราะว่าตอนอาร์มร้องเพลงประกวดเนี่ยอาร์มก็จะร้องตามคำสอนของครูที่โรงเรียนแต่ว่าการมาเป็นศิลปินเนี่ยมันคือการค้นหาตัวเองพยายามค้นหาตัวเองออกมานะครับในการร้องบุคลิกภาพอะไรต่างๆก็ค่อนข้างจะยากแล้วก็แตกต่างกันมากครับ
ไม่ลืมลาสาวแม่กลองต้องทวนหวนมา สักวัน
ถ้าถามอาร์มถามว่าเป็นลูกทุ่งร้องยากหรือเปล่า อาร์มว่ามันเป็นสายเลือดของอาร์มมากกว่าครับ เหมือนมันเป็นพรสวรรค์ที่เราไม่สามารถ มาเรียนได้ นะครับบางคน อาจจะร้องไม่ได้เลยมันเหมือนการที่เรา ซึมซับมามากกว่าครับเลย ทำให้อาร์มคิดว่าเพลงลูกทุ่งเป็นเพลงที่ร้องง่ายครับ
ใจไมตรี สาวงามบ้านบางคนที่
เสน่ห์ของเพลงลูกทุ่งก็คือความจริงใจครับคือเนื้อเพลงจะบอกตรงๆครับซื่อๆเลยนะครับฟังแล้วรู้เรื่องเลยว่าคืออะไรครับ
กับยิ้มหวานของนวลละออง เนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้ ถ้าเราทำบุญร่วมไว้ถึงจะยังไงก็ต้อง เจอกัน เขาเรียกบุพเพสันนิวาสสร้างสรรค์
ก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปมากนะครับจากตอนเด็กๆก็วิ่งเล่นว่ายน้ำตกปลาอะไรต่างๆนะครับตอนนี้ก็ เราก็ต้องปรับตัวนะครับในทั้งในเรื่องของการเรียนนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำงานให้มันไปด้วยกันได้ครับ
หัวใจของพี่พ่ายแพ้ รักน้องสีแพรเสียแล้วแน่นอน รักเกิดจากใจใครมิได้เสียมสอนมิใช่ภาพลวงภาพหลอนที่รักบางอ่อนคงเพราะบุพเพ พระอินทร์เจ้าขา พระอินทร์เจ้าขา
ก็สำหรับเคล็ดลับในการร้องเพลงลูกทุ่งให้ดีนะครับอยู่ที่เวลาในการฝึกซ้อมมากกว่าถ้าใครขยันฝึกซ้อมถ้าใครขยันฟังเก็บรายละเอียดได้มากที่สุดก็จะทำให้แต่ละคนร้องเพลงออกมาได้ดี การร้องเพลงของอาร์มนะครับอยู่ในระดับปานกลางมากกว่า นะครับแต่ด้วยโอกาสนะครับที่เข้ามาหาอาร์มนะครับทำให้อาร์มเนี่ยต้องกระตือรือร้นตัวเองเพื่อที่จะ ฝึกฝนตัวเองฟังให้เยอะแล้วก็ทำงานให้ประสบความสำเร็จให้ได้ครับ
เทวดาขอรับ ขอให้ท่านสดับรับฟังผมบ้างได้ไหม ผมไม่มีของมาเส้นไหวไม่มีแบงค์สักใบขอให้พระอินทร์ช่วยที
ต้องบอกว่าการแข่งขันตั้งแต่ละรอบเนี่ยทางวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียนอุตรดิตถ์นะครับก็ได้มาพักที่ม.รังสิตด้วยนะครับซึ่งม.รังสิตก็อำนวยความสะดวกในเรื่องของที่พักให้ตลอดทุกรอบเลยนะครับอาร์มก็เลย คุ้นแล้วก็รักนะครับสถานที่ตรงนั้นตั้งแต่ตอนแข่งชิงช้าสวรรค์นะก็เลยอยากที่จะมาเรียนได้เข้าเรียนในม.รังสิตด้วยก็รู้สึกดีใจครับตอนนี้เรียนอยู่คณะนิเทศศาสตร์ครับสาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ครับ เป็นนักศึกษาทุนของศูนย์ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมครับ ประทับใจตึกนิเทศครับ <laughs> เพราะว่าตึกนี้สวยมากคือแค่ผ่านเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาเรียนก็คืออยากจะมาเรียนแล้ว นะครับแล้วก็พอเราได้เข้าไปเรียนจริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งอุปกรณ์นะครับมีทั้งเครื่องมือครบ นะครับทำให้เราได้รับความรู้อย่างเต็มที่ครับ
ขอผ้าห่มสักผืนกันหนาวขอข้าวสักถังประทังชีวีไม่ได้ผ้าห่มกันหนาวขอสาวๆสักคนยังดี
ส่วนที่สำคัญเลยก็คือการแบ่งเวลา ตอนอยู่ม.ปลายนะครับตอนเราจะซ้อมการร้องเพลงเนี่ยก็จะใช้เวลาหลังเลิกเรียน เวลาเรียนเนี่ยเราจะไม่นำมากระทบกับการร้องเพลงถึงเวลาเรียนเราก็ต้องเรียนจริงๆพอเข้ามหาวิทยาลัยนะครับวันไหนที่ไม่ได้เรียนก็จะมาทำงานตรงนี้มาทุ่มเทกับการร้องเพลงส่วนวันไหนเรียนเราก็ไปทุ่มเทกับการเรียนครับให้ทั้งสองอย่างไปคู่กันได้ครับเราไม่จำเป็นต้องไปเรียนพิเศษการเข้าเรียนก็คือเรียนจริงๆตั้งใจเรียนจริงๆไม่วอกแวกไปที่อื่นให้ทำความเข้าใจกับมันนะครับถ้าเราเข้าใจแล้วเราสามารถทำได้ครับ
พระอินทร์เจ้าข้าเทวดาขอรับขอจงมาสดับรับฟังถ้อยคำของผม
คืออำเรียนนิเทศวิทยุและโทรทัศน์ส่วนมากเนี่ยก็จะใช้ในการ mix เสียงบทวิทยุอะไรประมาณนี้ครับก็นำมาปรับใช้ในเรื่องของการพูดด้านหน้าเวทีอย่างนี้มากกว่าครับ
พระอินทร์เจ้าข้าเทวดาขอรับ ขอให้ท่านสดับรับฟังผมบ้างได้ไหม
คติประจำใจแหละครับก็ ทำสิ่งที่ตัวเองชอบดีกว่า นะครับแล้วจะประสบความสำเร็จครับ อำเชื่อว่าทุกๆคนนะครับมีต้นกำเนิดมาจากลูกทุ่ง นะครับอำก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยรักวัฒนธรรมนะครับแล้วก็เอาความเป็นตัวเองออกมาให้มากที่สุดครับ
ฝ่าอันตรายเปียกโชกทั้งกายเพราะอยากจะเห็นหน้าเธอ
Champ of the Champ ปีที่ 5 ได้แก่ โรงเรียนอุตรดิตถ์
ก็อยากบอกพ่อกับแม่นะครับวันนี้ อาร์มทำสำเร็จแล้วครับ พระอินทร์เจ้าขา พระอินทร์เจ้าขา
อย่างแรกเลยก็คือต้องขอบคุณคณะครูนะครับและก็ผู้บริหารโรงเรียนอุตรดิตถ์นะครับที่ไว้ใจแล้วก็คัดเลือกอาร์มนะครับให้มาเป็นนักร้องนำของวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนอุตรดิตถ์นะครับเข้ามาแข่งขันชิงช้าสวรรค์ก็บอกน้องๆนะครับว่าอย่าเพิ่งทิ้งนะเพราะว่าวงดนตรีลูกทุ่งก็ของเราเพิ่งจะเริ่มมีมาเพิ่ง2 ปีเองนะครับแล้วก็ ครั้งแรกที่เราเข้าไปแข่งขันแล้วก็ได้รางวัลเลยก็ อยากจะให้ทุกคนช่วยกันสานต่อนะครับแล้วก็เข้ามาแข่งขันอีกครับนะครับจากนั้นนะครับได้แชมป์ออฟแชมป์แล้วนะครับก็เข้ามาได้ทำผลงานเพลงนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณครูเทียมนะครับที่ให้การ เมตตานะครับในการทำงานตรงนี้นะครับรวมถึงขอบพระคุณคุณครูสลานะครับที่ให้ความเมตตาด้วยครับ
พระอินทร์ช่วยที ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องทำไมได้เห็นหน้าน้องที่คลั่งละเมอละเมอเข้าพรรษาบนฟ้าก็คลึ้มเมฆฝน
สำหรับวัยรุ่นนะครับแต่ละคนเนี่ยที่บอกว่าลูกทุ่งเชยเนี่ย อำว่ามันขัดกับตัวเองยังไงก็ไม่รู้แต่เมื่อเราเนี่ยเป็นคนลูกทุ่งนะครับได้ยินคำนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ นะครับอาร์มร้องเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เด็กความเป็นตัวเราก็คือลูกทุ่งก็พยายามเอาเพลงลูกทุ่งเนี่ย ไปร้องขนาดนั่งเรียนอยู่ก็ร้องให้เพื่อนฟัง <laughs> จนพวกเพื่อนข้างๆ ก็จะร้องตามได้หมดแล้ว คิดว่า คำว่าเชยในเพลงลูกทุ่งเนี่ยไม่มีครับ อำว่าสมัยนี้เพลงเกาหลีเพลงป๊อปเพลงพวกสตริงเนี่ยค่อนข้างจะมีอิทธิพลมากนะครับทำให้ วัยรุ่นปัจจุบันเนี่ย ค่อนข้างจะไม่มองในเรื่องของเพลงลูกทุ่งอำก็อยากจะ ให้ทุกๆคนเนี่ย หันกลับมามองความเป็นรากเหง้าความเป็นคนไทยนะครับแล้วก็หันมาช่วยกัน สืบสานเพลงลูกทุ่งไม่ทิ้งวัฒนธรรมของไทยก็โอเคแล้วครับ
หน้าฝนทุกปีอกพี่ระกำเมื่อยามฝนพรำ
ต้องบอกว่าเรื่องเรียนเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเมื่อใดที่เรามีเรียนเนี่ยเราควรที่จะเลือกการเรียนไว้ก่อนนะครับสำหรับกิจกรรมเนี่ยเราน่าจะเลือกทำในสิ่งที่เราชอบก็พอและบางคนอาจจะทำกิจกรรมทุกอย่างนะครับแต่เอาขอฝากไว้ด้วยว่าเรื่องเรียนสำคัญที่สุด เราทิ้งไม่ได้ครับ อาร์มชิงช้าสวรรค์นะครับก็ขอฝากผลงานเพลงของอาร์มด้วยนะครับตอนนี้ก็มี2เพลงด้วยกันนะครับก็มีเพลงน้ำท่วมแล้วก็ตะวันร้อนที่หนองหานซึ่งเป็นเพลงเก่าๆนะครับของคุณครูสอนคีรีศรีประจวบอาร์มนำกลับมาร้องใหม่ นะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้นะครับกำลังมีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้วนะครับก็ยังไงก็ฝากความเมตตานะครับแล้วก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะครับให้ความเมตตาแล้วก็ติดตามผลงานของอาร์มด้วยครับผมขอบคุณครับ ครับสำหรับเพลงที่อาร์มจะร้องนะครับก็คือเพลงนี้นะครับอาร์มใช้ประกวดชิงช้าสวรรค์ contest ในรอบแรกเลยเป็นเพลงที่ตื่นเต้นนะครับแล้วก็หวาดเสียวมากๆเลยกับเพลงนี้ครับห่วงแม่ห่วงแฟนของมดรังสิมันครับผม ฝากดูแลคุณแม่ด้วยนะ แก้วตาของพี่เพราะว่าปีนี้ตัวพี่จะบวช ตัดใจไม่โลภโกรธหลง ปลงผมโกนหนวดเข้าหาคู่สวดและอุปัชฌาย์ ขอบคุณครับ
หากหนุ่มใดไม่ความหวัง อย่าฟังเขาเทศจะให้แหวนเพชรหรือว่าแหวนรา อย่าไปหลงเชื่อคำเขา นะเจ้าแก้วตาเสียที่พลาดท่าน้ำตาจะร่วง